ตอนที่ แปดสิบสาม เวอร์ชั่นอวบอ้วน เสี่ยวเหนียนดูเหมือนจะค่อนข้างประพฤติตัวดี ปิงว่านกล่าวก่อนจะถามฟังเย่อย่างสงสัยเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งภายใต้บริษัทของคุณที่คุณพูดถึงก่อนหน้านี้หรือไม่ ใช่ ฟังเย่นั่งกินข้าวโดยไม่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติม ปิงว่านกล่าวต่อว่า ผมกำลังดูสตรีมสดระหว่างทางมาที่นี่พวกเขากำลังจัดแสดงงานเลี้ยงตอนนี้ควรจะถ่ายทอดสดอยู่ เขาดึงโทรศัพท์ออกมาแล้วเปิดแอปกระแสที่เขาไม่เคยออกก่อนหน้านี้ยังคงเล่นอยู่ จานเสิร์ฟเร็วมากกลิ่นก็ชวนอยากกินทันทีพิธีกรสาวพูดขณะปรับกล้องเพื่อแสดงอาหารและตัวเธอเองเหลืออีกสองจานเท่านั้นที่จะเสิร์ฟลุยเข้าไปเลย ปิงว่านยกโทรศัพท์ของเขาโดยใช้กล่องทิชชู่บนโต๊ะชี้ไปที่มันดูสินี่คือสิ่งที่ผมเป็น ฟังเย่ขัดจังหวะเขาโดยตักกุ้งเข้าปากกินก่อน อืมหลังจากกลืนแล้วปิงว่านก็พูดต่อดูเหมือนว่าจะสตรีมค่อนข้างง่ายผมก็สามารถ ก่อนที่เขาจะพูดจบฟังเย่ก็ยัดเต้าหู้ยัดไส้เข้าปาก คุณกำลังทำอะไรปิงว่านขมวดคิ้ว ผมเลือกอาหารเองได้อย่าขัดจังหวะนะเดี๋ยวก่อนผมพูดว่าอะไรนะ ฟังเย่ปิดโทรศัพท์ไปกินข้าวก่อนที่อาหารเย็นจะเป็นยังไงไว้ค่อยบอกฉันทีหลังก็ได้ เมื่อกระแสน้ำเงียบลงปิงว่านก็หันไปหาฟังเย่อาตอนนี้ผมจำได้แล้วผมกำลังพูดถึงการสตรีมผมคิดว่า ฟังเย่ขัดจังหวะเขาคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย จากนั้นปิงว่านก็ตระหนักถึงพฤติกรรมที่ผิดปกติของฟังเย่เขายืดหลังและท้าทายว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง ฟังเย่ตอบว่าที่รักโปรดอย่ายุ่งในช่วงเวลานี้มาหารือเกี่ยวกับแผนการของคุณหลังจากเสี่ยวเนียนเกิดคุณไม่ต้องกังวลกับฉันได้ไหม ปิงว่านหยุดชั่วคราวครู่หนึ่งโดยไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้จากฟังเย่จากนั้นเขาก็หัวเราะเบาๆช่วงนี้ผมเอาแต่ใจเกินไปหรือเปล่าถึงขนาดที่คุณคิดว่าผมไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญได้ผมบอกคุณแล้วช่วงนี้ผมไม่ได้ทำงานมากนักเชื่อผมเถอะ เป็นเรื่องยากที่จะได้ยินว่าคุณยอมรับว่าคุณสามารถทำตามอำเภอใจได้ฟังเย่บีบแก้มที่อ้วนขึ้นของปิงว่านอย่างเสน่หาอย่าเอาหัวข้อถ่ายทอดสดมาพูดอีกนะ ปิงว่านมุ่ยหน้าและพูดว่าคุณไม่ยอมให้ผมพูดจบผมไม่ได้วางแผนที่จะเป็นโฆษกของบริษัทของคุณ ถ้าผมมีความสามารถขนาดนั้นผมก็คงจะเปิดตัวในฐานะคนดังเหมือนกันผมแค่คิดว่าผมสามารถถ่ายทอดสดเพื่อฆ่าเวลาที่บ้านได้ เขากล่าวต่อว่าเหมือนกับตอนที่ผมทำอาหารให้คุณผมสามารถเปิดการถ่ายทอดสดได้มันอาจจะใช้เป็นโฆษณาสำหรับซอสนางฟ้าของผมก็ได้ ตอนนั้นเองที่ฟังเย่รู้สึกโล่งใจฉันสามารถจัดเตรียมจุดพิเศษสำหรับคุณได้ ไม่ไม่ไม่ปิงว่านรีบปฏิเสธมันเป็นเพียงความคิดที่ผ่านไปผมอาจจะหมดความสนใจในวันรุ่งขึ้นก็ได้ ทั้งสองคุยกันขณะรับประทานอาหารปิงว่านไม่รู้เลยว่าความคิดแปลกๆเกี่ยวกับการสตรีมสดของเขาจะจบลงหลังจากผ่านไปเพียงวันเดียว ไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจ เขาเลือกวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับการถ่ายทอดสดโดยคิดว่าความเร็วจะช้าลงโดยไม่จำเป็นต้องทำอาหารให้ฟังเย่ เมื่ออยู่ในครัวปิงว่านก็เล่นซอกับตำแหน่งโทรศัพท์เพื่อให้ได้แสงสว่างที่ดีที่สุด ในที่สุดเขาก็วางมันไว้ที่ตู้ด้านซ้ายเพื่อให้ผู้ชมเห็นเขาทำอาหารและเขาสามารถอ่านความคิดเห็นได้ เขาเพิ่งลงทะเบียนบัญชีนี้เมื่อไม่นานมานี้เขาไม่ได้ประกาศถ่ายทอดสดดังนั้นเขาจึงบินเดี่ยวเป็นหลัก ในตอนแรกแทบไม่มีผู้ชมเลยเมื่อถึงเวลาที่เขาสับหัวหอมและขิงเขาเห็นว่ามีเพียงสองคนเท่านั้นที่เข้าร่วม ชำแต่ไม่อบเข้ามาในห้องถ่ายทอดสด คุณทำอาหารอะไรอยู่สตรีมเมอร์คุณมาจากไหนคุณดูคุ้นเคยฉันเคยเห็นคุณที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า ปิงว่านตอบว่าผมกำลังทำกั้งรสเผ็ดผมมาจากเมืองเจียงบางทีคุณอาจเคยเห็นผมแถวแถวนี้ คุณมาจากเมืองเจียงช่างบังเอิญจริงๆมีใครเคยบอกคุณบ้างไหมว่าคุณมีหน้าตาและเสียงเหมือนเชฟคนนั้นปิงว่าน รู้ไหมปิงว่านแชมป์จากรายการแข่งเทพอาหารนะ ปิงว่านเขาก็ตระหนักดีไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาตั้งแต่นั้นมาเขาคือคนนั้นเอง ผู้ชมกลุ่มแรกที่เข้ามาเริ่มพูดขึ้นเขาดูคล้ายกับเขามาก ถ้าฉันไม่เห็นว่าสตรีมเมอร์มีผู้ติดตามเพียงสองคนและอ้วนกว่าปิงว่านเล็กน้อยฉันคงจะคิดว่าเป็นเขาแล้ว ก๊อกก๊อกเรียกใครว่าอ้วนคะอ้วนทั้งครอบครัว มีผู้เข้าร่วมอีกหลายคนและด้วยความคิดเห็นเพียงเล็กน้อยข้อความก่อนหน้านี้ยังคงปรากฏให้เห็นทำให้ผู้มาใหม่สามารถติดตามได้อย่างรวดเร็ว นั่นไม่ใช่ปิงว่านเองเหรอฉันคลิกเข้าไปเพราะดูเหมือนเขามาก ฉันก็คิดแบบเดียวกันสงสัยว่าทำไมจู่ๆปิงว่านถึงเริ่มถ่ายทอดสดปรากฏว่าไม่ใช่เขาแล้ว ทำไมไม่พูดล่ะพิธีกรคุณพูดอะไรหน่อยได้ไหม เขาควรจะพูดอะไร ถ้าเขายอมรับว่าเป็นเขาจริงๆนั่นก็หมายความว่าเขายอมรับว่าเขาอ้วนขึ้นไม่ใช่หรือ ปิงว่านเลือกที่จะไม่พูดและเพิกเฉยต่อความคิดเห็นโดยมุ่งเน้นไปที่การทำอาหารของเขา กุ้งเครฟิชตามฤดูกาลที่มีเนื้อและฉ่ำได้รับการทำความสะอาดและจัดเตรียมโดยสาวใช้และตอนนี้ก็พร้อมสำหรับลงหม้อแล้ว ปิงว่านเทกั้งลงในกระทะน้ำมันที่ร้อนและทอดในเวลาสั้นๆเมื่อความชื้นระเหยไปและกั้งก็กรอบแล้วจึงเอาออกเพื่อสะเด็ดน้ำมันในกระทะเดียวกันเขาใส่ต้นหอมโป๊ยกั๊กขิงทรายกระวานเปลือกขี้เหล็กใบกระวานและส่วนผสมอื่นๆอีกมากมายเพื่อเตรียมน้ำมันพื้นฐานสำหรับกุ้งเครฟิช เมื่อส่วนผสมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองและกลิ่นหอมออกมาจนหมดปิงว่านก็นำส่วนผสมเหล่านั้นออกแล้วเติมขิงและกระเทียมสับตามด้วยพริกไทยเสฉวนพริกแดงแห้งและพริกเขียวสดจำนวนมาก การเห็นหม้อที่เต็มไปด้วยพริกแดงสดใสนั้นชวนน้ำลายสอหลังจากผัดพริกจนสีเข้มกรอบแล้วจึงเติมถั่วบดลงไปผัดอย่างต่อเนื่องจนน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีแดงจากนั้นจึงเติมกั้งกรอบลงไปผสม ฉันคิดว่าฉันได้กลิ่นความอร่อยจากที่นี่นะหิวจัง ฉันอยากกินกุ้งเครฟิชแล้วตอนนี้ เขาเทไวน์สำหรับทำอาหารและส่วนผสมอื่นๆลงไปเนื่องจากปิงว่านยังคงเงียบผู้ชมจึงคาดเดาเกี่ยวกับเครื่องปรุงที่เขาเพิ่มเข้าไป พูดมาไม่งั้นฉันจะออกจากสตรีม ฉันจะไปแล้วลาออกอย่างจริงจัง โอ้คุณช่างใจร้ายจริงๆนะไม่แม้แต่จะพยายามรักษาแฟนๆน่ารักของคุณไว้ด้วยซ้ำฉันเดาว่าฉันจะไม่ออกไปแล้วนักชิมอย่างฉันจะต้านทานได้อย่างไรในเมื่ออาหารดูน่ารับประทานขนาดนี้ ปิงว่านปิดหม้อแล้วเหลือบมองความคิดเห็นเหล่านี้ ฮึทำไมฉันคนน่ารักตัวจริงที่นี่ต้องให้ความสำคัญกับพวกที่ไม่บอกว่าฉันอ้วนล่ะฝันต่อไป ปิงว่านตัดสินใจทำเมนูหมูผัดพริกหัวยกเมื่อเขาสตรีมนี้เสร็จแล้วเขาจะไม่ทำอีกเขาไม่ต้องการความเศร้าโศกเช่นนี้ เขาหั่นพริกหยวกสองอันเป็นเส้นอย่างรวดเร็วและเท่าๆกัน ทักษะการใช้มีดนั้นน่าประทับใจมาก โค้ชอะพิธีกรฉันอยากเรียนเรื่องนั้น โปรดสอนเราด้วยคุณจะฝึกทักษะการใช้มีดได้อย่างไร จำนวนผู้ชมในสตรีมของเขาเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆหนึ่งในนั้นคือบล็อกเกอร์ด้านอาหารที่มีผู้ติดตามเกือบล้านคน ซึ่งมักจะมองหาผู้มีความสามารถหน้าใหม่อยู่เสมอเธอไม่ได้คาดหวังที่จะสะดุดกับมือใหม่ที่มีหน้าตาเป็นคนดัง ยิ่งไปกว่านั้นทักษะการใช้มีดและการเคลื่อนไหวในการทำอาหารของมือใหม่นี้ยังเชี่ยวชาญอย่างน่าทึ่งเห็นได้ชัดว่าเขามีประสบการณ์ด้านการทำอาหารมามากสตรีมเมอร์จับภาพหน้าจอสั้นๆและโพสต์บนทวิตเตอร์ของเธอ ทุกคนมาดูไลฟ์สดของอยู่อันมูกันเถอะ อันมูเหรอเชฟคุณพิมพ์ผิดหรือเปล่า ไม่สิคุณจะเข้าใจเมื่อลองดูแล้วจริงๆแล้วสตรีมเมอร์คนนี้ดูเหมือนปิงว่านเวอร์ชั่นอ้วนกว่ามาก จะลองดูตอนนี้เลย ด้วยคำแนะนำของสตรีมเมอร์รายนี้จำนวนผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดของปิงว่านจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มาจากทวิตเตอร์เพื่อดูปิงว่านเวอร์ชั่นอวบอ้วน ห้าห้าฉันมาจากทวิตเตอร์เหมือนกัน เขาไม่คล้ายกันเลยเหรอไม่มีใครสงสัยว่านี่คือปิงว่านตัวจริงเหรอ เขาไม่ได้อ้วนสักหน่อยแค่มีใบหน้าที่เต็มอิ่มขึ้นนิดหน่อย ฉันรู้สึกว่าอาจจะเป็นเขาจริงๆท้ายที่สุดแล้วเขามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นตั้งแต่รายการ Kitchen God ออกอากาศดังนั้นบางทีเขาอาจจะหนักขึ้นนิดหน่อยในตอนนี้วิ่งหนีไปโดยมีฝาหม้ออยู่เหนือศีรษะ ฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่สังเกตเห็นมีดที่เขาใช้ ฮ่าฮ่าอืมแล้วมีดล่ะให้ความกระจ่างแก่เราโปร มีดนั่นมาจากแบรนด์ชั้นนำรุ่น limited กล่าวกันว่าหล่อด้วยมือจากเหล็กดามัสกัสหกร้อยสี่สิบชั้นและมีมูลค่ามากกว่า สองแสน หยวนด้ามจับออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์ทำจากไม้โอ๊กบึงโบราณที่มีอายุมากกว่าพันปีและมีอายุการใช้งานนับพันปี ปลอกคอขัดเงาตกแต่งรอบๆด้ามจับทำจากทองคำบริสุทธิ์ สิบแปด เค และอัญมณีเม็ดเล็กๆทั้งหกเม็ดนั้นเป็นเพชรแท้ จริงเหรอคุณทำให้ฉันกลัวและมีดทำครัวราคาสิบดอลลาร์ของฉันจนแทบบ้า มันเป็นเรื่องจริงฉันติดตามบล็อกเกอร์สินค้าหรูหราที่นำเสนอมีดเล่มนี้และเคสที่มาพร้อมกล่อง และเกอร์เปียโนสีดำสุดหรูการเห็นเขาวางมันลงอย่างสบายๆแบบนั้นทำให้หัวใจบีบคั้น คนที่ติดตามทวิตเตอร์ของปิงว่านมีความศักดิ์สิทธิ์หลังจากอ่านความคิดเห็นเหล่านี้ เออพูดถึงเรื่องนั้นฉันจำได้ว่าเห็นรูปมีดนี้ในทวิตเตอร์ของปิงว่านคำบรรยายระบุว่าการซื้อใหม่ของฉันใช้งานได้อย่างมหัศจรรย์ ส่วนความคิดเห็นที่มีชีวิตชีวาก็เงียบลงทันทีเมื่อถูกเปิดเผยนี้ ไม่กี่วินาทีต่อมาความคิดเห็นก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง นี่สินะปิงว่านตัวจริง ฉันขอโทษจริงๆเทพผู้ทำอาหาร ฉันทรยศต่อปิงว่านที่รักของฉันแล้วแฟนตัวยงฉันจำเขาไม่ได้ได้ยังไง ปิงว่านนั่นคุณจริงๆเหรอ กรุณาพูดอะไรสักอย่าง หมกมุ่นอยู่กับการทำอาหารปิงว่านไม่สนใจโทรศัพท์ของเขามันนอนอยู่ตรงนั้นและเขาไม่รู้เลยว่าเขาถูกระบุตัวแล้ว ทันใดนั้นหลังจากสรุปเอกสารเร่งด่วนฟางเย่ก็ลงบันไดและเข้าไปในครัวโดยตั้งใจที่จะช่วยปิงว่าน เขาไม่รู้ว่าปิงว่านได้เริ่มสตรีมแบบสดแล้วและรู้สึกงุนงงเมื่อไม่พบแม่บ้านอยู่แถวนี้ เมื่อเข้าใกล้อ่างล้างจานเพื่อล้างมือเขาก็สังเกตเห็นบรอกโคลีอยู่บนเขียงจึงถามด้วยความคุ้นเคยว่า ที่รักจำเป็นต้องล้างบรอกโคลีนี้ไหม น้ำเสียงสบายๆของเขาทำให้เห็นได้ชัดว่าเขามักจะช่วยปิงว่านทำอาหารอยู่ในครัว จบตอนที่ แปดสิบสาม